อุ๊ย ตกใจทุกคน สวัสดีเจ้า ต้อมกิ๋นลำมาแล้วเจ้า วันนี้ต้อมจะจวนเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนมากิ๋นตำขนมเส้น ตำขนมจีน ตำข้าวปุ้นเนาะ แบบแซ่บๆ นัวๆ เลยนะคะ วันนี้ต้อมมากินคนเดียวนะทุกคน มาชวนเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ มากินด้วยกันเนาะ หากับข้าวกับปลาเหมาะๆ ลำๆ มากิ๋นกับต้อมนะเจ้า มาเริ่มกิ๋นกั๋นเลย คำแรก ขนมเส้นแบบเหนียวนุ่ม นี่ เหนียวนุ่ม เหนียวนุ่ม มือนะคะ ขออนุญาตเนาะ วันนี้ต้อมตำรสชาติต้อมเลย เผ็ดเปรี้ยวหวาน อืม อืม ขนมจีน เหนียวนุ่มทุกคน อืม เส้นยาวเหนียวนุ่ม อืม ขนมเส้นนี่ซื้อตี้แม่ก๊ากาดแลงต้นแหนนะเจ้า เหมาะ อืม ตำใส่หมูยอหน้อยนึง อืม เส้นเหนียวนุ่ม อืม ขนมเส้นเกิ่งกิโล มาดูว่าต้อมจะกิ๋นหมดก่อทุกคน บะเขือมื่นเหมาะ อืม อืม เนาะ เส้นยาว ผักบุ้ง ผักบุ้งนา อันนี้ป่อไปเก็บที่กลางต้ง เขาไซส์มาแบบหนุ่มๆแล้วเนาะ มะเขือส้มกับล้ำลำ อืม อืม ฝนตกแล้วใหม่ผักกระถินหมอทุกคน ผักกระถินสวย ต้นอวบๆใหญ่ๆเลย นี่ อืม ต้มมักบะเขือมื่นกระเจี๊ยบเขียวแบบสดอร่อย อืม อืม วันนี้คือถูกใจมากเลยทุกคน ถูกใจ อืม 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 <laughs> มันต้องลองนะทุกคน ถ้ามันไม่ลองมันหล่นตกนะ มันจะโต๊ะ อืม น้ำมันหาย อืม อืม เผ็ดนิดนึงนะคะทุกคนเผ็ด ใส่ทั้งพริกแห้งใส่ทั้งพริกพริกขี้หนู เผ็ดเหมือนกันนะคะ กินไปกินไปเริ่มเผ็ดแล้ว เริ่มเผ็ดแล้วเด้อ แต่เหมาะขนาดวันนี้ เป็นวันที่ตำส้มได้แบบ ตำถูกใจขนาด ประทีปกินข้าวกลางวันเยอะทุกคน ก็เลยอิ่ม <laughs> ก็เลยไม่ได้มาถ่ายด้วย อุ๊ย ตกใจทุกคน ตกใจแตงร่วง แตงจะบอกว่าไม่กินสักที อืม ตกใจจริงๆนะคะทุกคน ก็น่าจะเอาอันเนี้ยไปวางโดนแตงเนาะแล้วแตงร่วงอ่ะเหมือนคนมาตบหัวเข่าอ่ะ มันร่วงทีละสองลูกอ่ะเหมือนตบสองทีอ่ะทุกคนตกใจจริงๆนะเมื่อกี้ อืม อร่อย อืม ประทีปบอกว่า ถ้าตั๋วกินไม่หมดนะ เอาไว้ให้เปิ้นก็ได้ อี้หรอ ว่าจะไม่ได้กินนะทุกคน หมดเกลี้ยง หมดเกลี้ยง อืม อืม แซ่บ อืม ขาดแต่เปลือกมะนาวนะไม่ได้กินทุกคนหมดเกลี้ยงมะเขือเทศก็หมด อืม เหมาะวันนี้คือลำขนาดเลยอ่ะตำส้มลำ เหมาะ อืม โทรศัพท์ก็ดังเนาะ <laughs> กุ้งแห้งนะซื้อมาจากมาฝากจากภาคใต้นะคะทุกคน ต้องเอามาใส่ส้มตำกินให้หมดจะได้ อืม ขนมจีนหนึ่งจับเล็กนะคะครึ่งกิโลหมดเกลี้ยงเลยแล้วก็ผักแกล้มก็หมดนะคะวันนี้คือแซ่บนัวล้ำขนาดขอบอก confirm เลยนะคะทุกคนต้อมขอตัวจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดทุกคลิปของต้อมเนาะสวัสดีนะคะบ๊ายบาย